สอนเท่าไหร่ก็ไม่จดไม่จำ
จริงๆคุณครูเพ็ญศรีสามารถที่จะบอกได้ว่าสมองของเด็กๆเนี่ยทำงานได้หนักมากเลยนะคะแต่เหมือนจะไม่มีการบันทึกผล
ไม่มีคำหยาบสักคำเลยอะ ฉลาดแต่สมัยเรียนอยู่ด้วยกันอะ
เอาคำต่อไปเลยนะคะ
ครับ
เมื่อไหร่จะฉลาดสักที
คุณไม่ได้ไม่ฉลาดแต่แค่ขาดการเข้าถึงมัน
โอ้ยลื่นหูลื่นดูดีมากเลยอะ
ใช้อะไรคิด
ถ้าอยากจะให้ความคิดเห็นนี้เป็นประโยชน์อาจจะต้องเพิ่มองค์ความรู้เข้าไปสักเล็กน้อยนะจ๊ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
ไม่ต้องเป็นตุ๊ดที่สวยเหมือนใครเขา จงเป็นเอาเท่าที่เราจะเป็นไว้ ปากที่ทาไม่จำเป็น ต้องเหมือนใคร แค่ทาไป อ่อยผู้ชายเท่านั้นพอ
ได้การอีการเอาแบบมีจังหวะด้วยสิเอาแบบร้องแบบตะเกียนแล้วเป็นจังหวะด้วยได้ไหม
ไม่จำเป็นต้องเป็นตุ๊ดอย่างใครเขา แค่เป็นเอาเท่าที่เราจะเป็นไว้ ปากที่ทาไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่ทาไปอ่อยผู้ชายเท่านั้นพอ
อีก้าวทำบ้างสิ
อะไรนะลองดู
ก้าวแบบร้องร้อง
ไม่จำเป็นต้องไปอ่อยอย่างใครเขา แค่เป็นเราเท่านั้นพอ
เองสั้นจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ใครร้องเพลง
กัดกัด
กัดค่ะ
แล้วเมื่อกี้ใครกรี๊ด
ก้อยค่ะครับก้อยแก้มค่ะก้อยแก้ม
หักจิตวิสัยคนละสามสิบคะแนน
ครูคะครูไปกดอะไรมาคะถึงต้องมาลงที่พวกหนูอะค่ะ
เอางี้แล้วกันนะ ถ้าวันใดวันหนึ่งพวกเธอ เป็นคุณครูบาอาจารย์อะแล้วเด็กในห้องอะสอบตกยกห้องอะมันควรยิ้มหรือโมโห แล้วสำคัญกว่านั้นนะครูเป็นครูคนเดียวที่ถูกคุณครูทั้งโรงเรียนอะรุมต่อว่าว่าสอนเด็กไม่ได้เรื่อง
ก็ไม่ได้เรื่องจริงอะถ้าครูดีป่านนี้คงไม่โง่ขนาดนี้หรอกมั้ง
ใช่นายนิกกี้
คุณรู้ว่าผมผมผมพูดเหรอครับ ผมพูดเสียงดังมากค่ะ
เธอเป็นหลานครูเพ็ญศรีก็จริงแต่เสียดายมากเลยได้แค่สายเลือดไม่เอาสมองมาเกิดด้วย
ครูคะแรงครูแรงไปหรือเปล่าคะแรงไปหรือเปล่าคะ
นี่ก้อยเธอไม่ต้องมาถามครูว่าแรงหรือเปล่าไม่ต้องไปปกป้องนายนิกกี้มัน มาแล้ว มันยังน้อยไปซะอีกถ้ารู้ว่าโง่แบบนี้เอาขี้เถ้ายัดปากแล้ว
แรงมากเลยทำไงดีวะ
ไม่จำเป็นต้อง
อะไร
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอาเชิญนิดนึง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นิกกี้นิกกี้
เฮ้ยนิกกี้เธอร้องไห้ทำไมเป็นไรอ่ะ
ครูเพ็ญศรีด่าผมครับ
ไม่ได้ด่าค่ะเพ็ญศรีเตือนเตือนแต่ว่าใช้คีย์เสียงสูงมันเลยเหมือนด่า
แรงทุกคำเลยค่ะเขาบอกว่าจะเอาขี้เถ้ายัดปากผมครับครูใช่ค่ะ
เฮ้ยคุณมันหยาบคายไปหรือเปล่าคุณพูดจาอย่างนี้กับเด็กๆได้ยังไง
ไม่รู้แหละเพ็ญศรีก็จะสอนเด็กแบบนี้มีอะไรไหมล่ะ
เออเอางี้ดีไหมคือผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอ่ะเขาเป็นนักวิชาการเดี๋ยวผมจะลองพาเข้ามานะคุณเพ็ญศรีเพื่อคุณเนี่ยจะได้อะไรดีๆหรือเขาพูดดีๆจากเขาไปบ้างผมมาแป๊บเดียวเดี๋ยวตามมาให้
เออท่านรองคะ
หล่อไหม
หล่อครับ
เพื่อนครูเอง
สวัสดีทุกคนครับครูเรืองนะครับเป็นนักวิชาการครับ
มาตรฐาน
อุ้ยภูมิฐานหรือเปล่า
นี่ค่ะท่านรองคะแป๊บหนึ่งนะคะเสียเวลามากเลยอ่ะพาครูครูเรืองมาแล้วแล้วไงต่อคะ
เดี๋ยวผมจะลองให้ครูเรืองเนี่ยพูดแปลที่ครูเนี่ยพูดออกไปลองฟังดูครับว่ามันอาจจะฟังแล้วดูดีขึ้น
อ๋อให้มันดูมีวิชาการมากขึ้นอย่างนี้เหรอ
ก็คือว่าให้เป็นสีพูดคำของเป็นสี
ต้อง
จะเป็นคำว่าคำเตือนคำด่าก็แล้วแต่
แล้วแต่ครูเป็นสี
ครูเรืองก็จะแปลมาเป็นคำวิชาการ
ถูกต้องครับ
เริ่มเลยแล้วกันนะคะ
ลองฟังดู
สอนเท่าไหร่ก็ไม่จดไม่จำ
จริงๆคุณครูเพ็ญศรีสามารถที่จะบอกได้ว่าสมองของเด็กๆเนี่ยทำงานได้หนักมากเลยนะคะแต่เหมือนจะไม่มีการบันทึกผล
ไม่มีคำหยาบสักคำเลยอะ
ฉลาดแต่สมัยเรียนอยู่ด้วยกันนะ
เอาคำต่อไปเลยนะคะ
ครับ
เมื่อไหร่จะฉลาดสักที
คุณไม่ได้ไม่ฉลาดแต่แค่ขาดการเข้าถึงมัน
โอ้ยโอ้ยลื่นหูลื่นดูดีมากเลยอะ
ใช้อะไรคิด
ถ้าอยากจะให้ความคิดเห็นนี้เป็นประโยชน์อาจจะต้องเพิ่มองค์ความรู้เข้าไปสักเล็กน้อยนะจ๊ะ
จ๊ะ
ย่ำอยู่กับที่
คุณทำให้คำว่าพัฒนาได้ดูเหมือนความหวังที่ห่างไกล
โอ้ยมันดูไปไม่ถึงเลยอะ
แต่ฉันว่านะคำวิชาการอะแรงมากกว่าคำธรรมดาอีกนะเว้ย
เออฉันก็ว่างั้นแหละแต่ฉันชอบนะ
ฉันก็ชอบ
เอาเขาสอนเลยไหมล่ะ
แป๊บนึงค่ะท่านรองแป๊บนึงค่ะทุกคนวิชานี้มันเป็นของเพ็ญศรีเพ็ญศรีสอนมาตั้งนานแล้วค่ะจะเอามาแทนได้ยังไง
งั้นคุณเพ็ญศรีลองพูดข้อดีของคุณเพ็ญศรีที่ดีกว่าครูเรืองให้ผมฟังสักข้อสิครับ
โอ้ยมีอยู่แล้วค่ะไอ้เรื่อง
วายไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ข้อเดียวเองอะเห็นไหมก็มันไม่มีคุณเพ็ญศรีแล้วจะผิดอะไรที่ผมจะให้ไอ้เจ้าเรืองเพื่อนผมเนี่ยมาสอนโอ้ยเจ้าเรืองเพื่อนผมแล้วก็อีกอย่างนะครับครูเรืองเนี่ยเขาไม่ได้สอนหนังสือได้อย่างเดียวนะทุกคนเขาร้องเพลงได้
ว้าวครูในฝัน
งั้นคุณครูขอโปรโมทเพลงใหม่คุณครูแล้วกันเนาะ
ชื่อชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ชื่อเพลงว่ากลิ่นฝนครับ
เชิญเลยค่ะคุณครู
เพลงนี้ครูแต่งเองเลยนะคะ
เรื่องเรื่องเพื่อนครู
โอ้ย
ฉันรู้แล้ว
กลิ่นของฝนทำให้ใจสั่นนึกถึงวันที่เธอเคยนอนข้างกัน Rain keeps falling down แต่ฉัน อยู่คนเดียวใต้ผ้าห่มหนาว กลิ่นของเธอลอยมาพร้อมฝนถ้าเธอยังไม่ตรงนี้ข้างกายฉัน But now you just a dream 在雨中我一个人กลางสายฝนฉันอยู่คนเดียว
พอจะมาสอนแทนฉันนะทำเป็นมาจับมือโอบฉันนะฉันรู้หมดแหละครูเรือง
แล้วเพราะไหมล่ะคะคุณเป็นสีขา
มันก็เพราะอยู่แล้วยิ่งคนหน้าตาดีมาร้องมันก็ยิ่งเพราะไปใหญ่เลยทีเนี้ย
เอาอย่างนี้นะคุณครูครูไม่ต้องไปไหนหรอกครับเดี๋ยวผมจะสอนร้องเพลงให้กับครูเพ็ญศรีเอง
เพลงของคุณมีออ่างปะล่ะ
ยังไงอะฮะ
อะโอะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันถนัดเรื่องพวกนี้นี่คือมาหยอกเป็นสีไม่ได้ไล่แล้วใช่ไหม
คุณเป็นสีใครจะไปไล่คุณออกเงินเดือน สามพันห้าร้อย จะไปจ้างใครได้ล่ะครับ
สามพันห้าร้อยเหรอคะเนี่ย
สวัสดิสวัสดิการสองหมื่นจ้ะ
ต่อปีเหรอคะ
สิบปี
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า